เราจะมาลั่นกัน เมื่อกี้ แค่ sample ไอ้50ฟองที่ผมเปิดก่อนนั้นนะมันแค่ sample เว้ย รอบนี้ของจริง80ฟองแบบรู้มือ ก็ ไม่ได้ขออะไรมากนะครับผมขอแบบแหวนใหม่ เท้าใหม่เท้าแบบเท้า ocean นะครับ แล้วก็จะเป็นเท้าสีแดงมือไก่ ฉายาก็ได้ สี่รายการนี้แพงหมดนะครับ80ฟองครับ รู้มือ1ครับ1เราเปิดไปทีละฟองนะครับผมเปิดทั้งวันอ่ะเอาดิ2เฮ้ยเปิดทีละ5ดีกว่า เฮ้ย3 3 3โอเค3ฟองมันกำลังอยู่ในสล็อตหน้าที่ดูดีไง เปิดไม่ได้นี่งอมนะแต่มันเจ็บไม่เยอะทุกคน มันเจ็บไม่เยอะมันเจ็บไม่เยอะขอขนาดนี้เอาหมดเลยไหมเนี่ย EP มันเจ็บไม่เยอะเว้ย ผมว่าคนที่มาเล่นผมว่าคนที่มาเล่นใหม่ตอนเนี้ยดีนะ EP จะไม่เจ็บ100M 100M ผมหมดไปเพราะว่าผมแบบเอาไปลงทุนกับยุคสมัยใหม่100M แรกเนี่ยหมดไปแล้ว อีก 30M เนี่ยเพิ่งเปิดไข่หนังกึ่มนี่ไป <laughs> ประมาณนั้นเก็บของแล้วครับเก็บของแล้ว อันนี้ผมเก็บของแล้วนะฮะ เฮ้ย แต่บวก8ออกยากนะ บวก8ออกยากแต่ว่า skill ไม่โยกตู้ผมไว้ก่อนเลยโยกตู้ผมไม่ไหวจริง rate คือ rate มันจะดีแค่ไหนถ้าตามแต่คนโยกมันกากก็คือกากอยู่ดีครับผม โยกตู้คูณ2ไว้ก่อนเลยครับผมไม่ไหวจริง rate โยกตู้ผมไม่เอาจริงๆกูพอแล้วกูเข็ดแล้วผมโยกหมดไปหลายหมื่นนะไม่ได้อะไรกลับคืนมาก็เยอะครับผม <laughs> แต่ไข่เซนยังแบบมันยังได้อะไรกลับคืนมาบ้างไงแต่โยกตู้คือไม่ครับผมไม่ลงทุนกับโยกตู้ครับ no no แต่ผมว่า skill น่าจะราคาลงครับเพราะว่าคนเปิดไข่เซนน่าจะเยอะครับน่าจะเยอะมากๆแน่ๆ อันนี้เท่าที่ผมคิดนะเพราะมันเจ็บไม่เยอะเลยเต็มที่ผมให้ขาดทุนอยู่ที่40 เปอร์อะเต็มที่สุดๆแล้วนะ แต่ในระหว่างที่เราโม้กันอยู่ตอนนี้ ไม่ออกเลยครับผมอะไรแคสก็ไม่ออกครับผม <laughs> ในขณะที่เราโม้อยู่ตอนนี้ฮะก็เฮ้ย ทำไมไม่เป็นผมวะเอ้ยแต่เท้ามันไม่แพงปะ เท้าชัดชาตินี่โอ้กูตกใจหมดกูนึกว่าเท้าละเคยัดเป็ด ของเจนยกตัวเท่าไหร่น่าจะ100K มั้งครับน่าจะ เสียคงต้องลอง บิ๊กแอดไม่ได้กล่าว WAN KUNG ได้กล่าวครับตอนนี้เอ้ยแต่โอเคโอเคโอ้โล่ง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 อยู่ <laughs> ถือว่าได้ของแคสมานะครับได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ เย้ เกือบละ ใบละ600ใบละ 600K ครับ แต่ M น่าจะขึ้นไป25 26ได้อยู่นะครับ เพราะว่าแพทนี้ผมว่าเผา M เยอะเยอะมากๆ <coughs> ผมว่าน่าจะขึ้นไป25 26ได้อยู่อ่ะ แต่ดูตัดเท้าดิ โอ้ก็ไม่แย่ไม่แย่ เท้าไม่แย่เอ้ยของใครของเสียโอมเหรอ เอาอีก60ฟองครับทุกคนเอาละครับผมผู้สมทบทุนครับ60ฟองครับ เมื่อกี้มันแค่ sample หนุ่มเมื่อกี้คือแบบเกิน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  เมื่อกี้มันแค่เกินเกินหนุ่ม มาครับ ต่อ EP อันนี้ไม่ใช่ของผมนะอันนี้ไม่ใช่ของวันนะ หลอด EP ขายไหมขาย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  เนี่ยเห็นไหมทุกคนโอ้โหเงินมันหาง่ายว่ะแต่ไม่รู้ว่า rate เท่าไหร่นะเดี๋ยวคำนวณให้แป๊บนึงเดี๋ยวเปิดส่องเดี๋ยวคำนวณให้นะหนุ่มๆตามตลาดอ่ะ ตามตลาดเลย อันนี้จะไม่ใช่ของวันนะอันนี้ไม่ใช่ของวันนะครับ แต่ว่าคนแบบมาเล่นใหม่ตอนนี้น่าจะ happy นะผมว่า EP น่าจะถูกอยู่ครับอุ้ยอันนี้คุ้ม อันนี้คุ้มอยู่อันนี้คุ้มอยู่แต่ไม่ได้กำไรนะแค่คุ้มไม่เฉย ไป30 วันเลยครับจานใช่หรอ30เลยหรอมาดิ ไปแล้วมาครับ <coughs> ชื่อขึ้นเป้ามับ <laughs> ตอนนี้กูเวลตันละ <laughs> ตอนนี้นายได้เป็นหัวแถวแล้วนะเวลตันแล้วหนุ่มนะ นายได้เป็นหัวแถวละเรียบร้อยหัวแถวเฮียยิบพีโคตรเยอะ <laughs> เข้าใจเอาเข้านะโปรใหญ่ลั่นๆต้นเดือนเออใช่ดีอยู่ มาเสียโอมา นายได้เป็นหัวแถวแล้วนะครับ เอาไปขายได้